พี่น้องเรายืนขึ้นอธิษฐานด้วยกันขอให้เราเป็นคนหนึ่งที่ เรียนรู้จาก นางรูธจากประสบการณ์ความยากลำบากของเธอและในที่สุดเรารู้ว่าพระเจ้าจะทรงอวยพรในเวลาที่เหมาะสมสำหรับพี่น้องทุกคนในความเสียสละของเราทั้งหลายในการที่เราทั้งหลายเป็นคริสเตียนที่รับการเรียนการสอนพระวจนะพระเจ้าได้ในเป็นคนหนึ่งที่สามารถตรากตรำทำงานอย่างเอาจริงเอาจังเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าได้เราเชื่อว่าพระเจ้าทรงอยู่กับพี่น้องทุกคนในความเชื่อเราจะไม่เป็นแค่เพียงคนพูดพูดพูดและก็พูดแต่เราจะเป็นคนที่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าและก็ทำต่อไปอย่างถ่อมใจอย่างมุ่งมั่นเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงอยู่กับพี่น้องทุกคนทรงอวยพรพี่น้องทุกคนให้กำลังให้ความเชื่อเราทั้งหลายนั้นจำเริญขึ้นไปด้วยความรักและสันติสุขขอพระเจ้าทรงปกป้องเราทั้งหลายไว้ในทางของพระเจ้ารุธเป็นบทเรียนสำหรับเราทั้งหลายวันนี้ว่าความยากลำบากหรือความสูญเสียต่างๆอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เราจะต้องผ่านไปแต่พระเจ้าทรงจัดสรรจัดเตรียมอย่างสมบูรณ์ให้เราที่ทั้งหลายที่จะมุ่งมั่นบากบั่นไปในทางของพระเจ้าเพื่อเราทั้งหลายนั้นจะไปสู่ความสมบูรณ์ในพระเยซูคริสต์เราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ผู้เสียสละพระองค์เองเพื่อเราทั้งหลายแล้วนั้นพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเราเพื่อที่จะนำเราทั้งหลายนั้นไปสู่พระบิดาไปสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าขอพี่น้องทุกคนนั้นจะได้รับสันติสุขความชื่นชมยินดีและพระพรที่มากล้นและเต็มเปี่ยมในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเราประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ เป้ ให้พ่อไทยอธิษฐานเพื่ออาหารมื้อเที่ยง
ฮาเลลูยา พี่น้องเราทั้งหลายอธิษฐานเผื่ออาหารพร้อมกัน ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระบิดาเจ้าที่พระองค์ได้ประทานอาหารเอาไว้ในแผ่นดินโลกให้พี่น้องและลูกหลานเราได้รับประทานอาหารทุกสิ่งอย่างที่จะรับประทานมื้อเที่ยงนี้ขอพระองค์ทรงทำความมหัศจรรย์ในอาหารให้อาหารทุกอย่างเป็นยารักษาโรคอาหารทุกอย่างเป็นยาเสริมพละกำลังรับประทานแล้วให้สุขภาพแข็งแรงขอพระองค์ทรงเมตตาอวยพรผู้จัดสรรจัดเตรียมอาหารให้มีแต่ความสัน สุขมีแต่ความมั่งคั่งไพบูลย์ด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งองค์พระเยซูเจ้าอาเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา